สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ยกิจกรรมเด็กนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยจะมาทำลูกโป่งองุ่นให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นนะคะ วันนี้ไปโรงเรียนเนาะ ง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนาะเข้าเลยเนาะขั้นตอนแรก อันนี้แม่ปุ๋ยจะแป้ง ผสมกับสีผสมอาหารนะคะ แบบผงเนาะ แล้วเราก็ไปใส่น้ำนะคะแม่ปุ๋ยก็ใส่น้ำมาแล้วนะคะ ใส่น้ำนิดนึงเนาะแล้วก็เป่าลมเข้าไป มันก็จะเป็นลูกอย่างนี้นะคะ อืมน้ำสีแล้วก็มามัดกันเลยนะคะแม่ปุ๋ยใช้ตะแกรงแบบนี้นะคะมัด
อย่าลืมกดติดตาม กระดิ่งด้วยนะ
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
จำได้กระดิ่งนะ
เป็นตัวองุ่น เดี๋ยวเราจะแม่ปุ๋ยจะติดอันนี้ก่อนนะคะ ติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ยิ้มแย้มจะต้องชอบแน่นอนนะคะ เหมือนไหม เหมือนไหมคะอู้แล้วก็เดี๋ยวตอนเขากลับมาเนาะ ให้เขาเอาลูกดอกใช่ไหมเพราะว่าป่าป่าป่าเล่นนะคะ ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยนะคะ
อยากลองเล่น
เดี๋ยวทีละคนนะคะ เดี๋ยวกันนะ
อ่ะยิ้มแย้มดูนะ อันนี้เป็นอะไรแม่ถาม
เว้ยเว้ย
อ่าองุ่นใช่ไหมคะ
อ่ะทีละคนให้หนูแย้มก่อนเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
ค่ะ แล้วดูข้างในนะ ว่าในองุ่นมันจะเป็นน้ำสีอะไรโอเคไหมอ่ะหนูแย้มเริ่มก่อนนะ ให้ดูนะหนึ่งสองสาม
อู้ไปหยิบมาแล้วก็ต่อแถว
อุ้ ย มาต่อแถว
แต่ไปรอ แล้ว
อ่ะถอย ยิ้มจับยังไงจับอีกแบบหนึ่ง
อ่ะหนูยิ้มจับยังไง ถอย อุ้ยต้องแรงอีกนิดนึง
เห็นอะไรอีกนิดนึง
อ่ะหนูแย้มบ้าง
อุ้ยได้ต่อไปหนูยิ้ม
เป็นสีม่วง เป็นน้ำสีม่วง
เย้ อุ้ยเหมือนองุ่นไหม เหมือนใช่ไหม
มันเป็นน้ำสีม่วง
อ่ากลับไปเอาอีกเอาอีก เดี๋ยวเราจะจิ้มตรงนี้เลยนะให้ยิ้มแย้มจิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้เลยนะโอเคไหมคะ เดี๋ยวจะได้เล่นเยอะๆกันไงอ่ะยิ้มอยู่ฝั่งนู้นเออยิ้มอยู่ฝั่งแย้มอยู่ฝั่งนู้น เอาเลยเอาเลยเอาอีกเอาอีก โอ้ระเบิดโอ้ระเบิด
แย้ม
นี่เลย
อื้อหือหันหน้ามาดูสิ
เย้
ทำไมเลอะ
ดูหน้าดูหน้าเอาหน้ามาเลย อู
โอ้โหทำไม้เลอะอย่างนั้นเนี่ย
อันนี้แบบอันใหญ่ๆอะตรงนี้
อู้วาดแป้งแล้วนะคะ
อืมทหาร ทหารทำอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นแป้งนะ นี่แป้ง
ใช่มันเป็นแป้งค่ะคุณแม่เอาแป้งผสมสีผสมอาหารค่ะ โอ้
กับหั่นหั่น
อ๋อ หั่นแล้วมันกลับคืนมาเหมือนเดิมเหรอ ไหนดูโชว์หน้าหน่อย โชว์หน้าหน่อย ชัดๆ
โอ้โห สีชมพูเต็มเลยไหนยิ้มเลยสิ
หนูยิ้มหน่อยหนูยิ้ม
แหละ
อันนี้ผสมอะไรเนี่ย ข้างใน
มีแป้งค่ะ
แป้งกับผสมสีเหรอ
นี่ เป็นแป้งถ้ามันแห้งแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้กิจกรรมเลอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวทำความสะอาด
ให้มันแห้งแล้ว
ใช่นี่ไง นี่ไง
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ